ผู้ที่ฝึก ผู้ที่ปฏิบัติมา โอ้โห ดูเหมือนเอ่อพูดอยู่ในวัดเลยนะ ไม่ใช่นะ <laughs> คำว่าฝึกก็คือการใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย นะมีความตั้งใจในการใช้ชีวิต ถึงแม้ว่ามันจะมีความเจ็บปวด มีความไม่เข้าใจ มีความท้อแท้ว่าโอ้ เมื่อไหร่ฉันจะไปถึง เมื่อไหร่สิ่งนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน แต่ในความรู้สึกแล้วเนี่ยนะครับ เรามีบางสิ่งบางอย่าง ที่มัน ที่มันจะเกื้อหนุนเกื้อกูลให้เราประสบความสำเร็จนะ เราจึงตัดสินใจ ฝึกนะครับ เราจึงตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณสมบัติที่มันมีอยู่ มันกระเทาะออกมา แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอยู่ในตัวเรา การฝึกที่มันยังไม่เห็นผลอาจจะเป็นเรื่องทัศนคติ เป็นเรื่องอะไรบางอย่างนะครับ เคสนี้ก็ได้ จูนไปตามสภาวะที่ที่รู้สึกนะครับ แล้วก็ได้ปลดล็อก ต้องบอกว่ากระแสพลังงานจากอัจฉริยภาพจักรวาล จากพลังจักรวาล จาก สิ่งที่ท่านเคารพนับถือเนี่ยโอ้ช่วยเยอะมากนะครับ ในตอนท้ายที่จูนเสร็จเนี่ย โอ้โห ตัวแดงหมดแล้ว <laughs> จนต้องบอกว่า ไปนอนพัก เพราะว่า คือสภาวะ ทางกายเนี่ย ที่เราคุ้นเคยกับพลังงานอย่างหนึ่งเนี่ย จะเป็นความเครียดความวิตกกังวลเนี่ย มันสร้างสนามพลังงานชีวิตรูปแบบหนึ่งขึ้นมา คราวนี้พอเราเปลี่ยนแบบในการจูนเนี่ยมันมันสลับขั้วเป็นไฟฟ้ากระแสสลับสลับปั๊บไปอีกอันหนึ่งนะครับ ใจมันก็ยังไม่คุ้นเคย แต่มันไม่ได้ต่อต้านนะ เพราะสิ่งที่เราปฏิบัติมาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ใจก็ค่อยๆน้อม ค่อยๆทำความคุ้นเคย แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคนเคยกินน้ำวันละแก้วอะ ตอนนี้สาดโครมลงมาเปียกไปทั้งตัว มันไม่เคยเปียกไง มันก็กินน้ำเนี่ยวันละแก้ว แต่ไม่ได้กินแก้วนี้เนี่ย กินแก้วนึงเนี่ยตักกินได้แค่เนี้ย เพราะความเครียดความกังวลมันทำให้เราดื่มดื่มน้ำได้แค่เนี้ย ทั้งที่เรามีศักยภาพที่จะ ดื่มได้วันละแก้ว แต่ถึงเราได้ดื่มน้ำหมดแก้วเนี้ย สภาวะความรู้สึกเราก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนที่คนเราเนี่ย จะประสบความสำเร็จมันเป็นสภาวะที่มันต้องเปียกชุ่ม เปียกโชก นะ เปียกชุ่ม เปียกโชก อาบไปด้วยพลังความสุข เนี่ย และระดับนี้มันเรียกว่าเป็นความปลื้มปิติ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ไปสู่สภาวะของความปลื้มปิติ ต้องบอกว่าการฝึกฝน ในคอร์สต่างๆ ที่โค้ชชี่ท่านนี้ได้ฝึกมา เป็นรากฐานที่สำคัญมาก ดังนั้น เรารู้ว่าเราอยากได้อะไร อย่าปฏิเสธกระบวนการฝึก อย่ามุ่งไปแค่ผลลัพธ์ และหาทางลัด หาทางแบบ ไม่มีไม่มีทางไหนที่เขาจะไม่รู้ว่าเราคิดอะไร ดังนั้นการยอกย้อนของจิต การย้อนแย้งของจิตเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขารู้เท่าทันเสมอ ทางลัด การเร่งรัดมีอยู่จริง อย่างใน เก้าสิบ วันคอร์สเร่งรัดเพื่อความสำเร็จนี่นะครับ นี่ก็เป็นคอร์สที่ต่อยอดมาจาก สามสิบ วัน ก็บอกเลยว่าใครที่เรียน สามสิบ วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตแนะนำเลยครับ และคุณฝึกอย่างมีวินัยเข้มแข็งนะ เก้าสิบ วันคอร์สเร่งรัดเพื่อความสำเร็จเนี่ยจะทำให้คุณเข้าใจกระบวนการเร่งรัด ว่า มันมีอยู่จริง แต่คุณต้องยอมรับกระบวนการ ฝึกนะครับ กระบวนการฝึก พอเราฝึกอย่างมีวินัยตัวเองจนมาหล่อหลอมกลายเป็นระบบอัตโนมัติของเราเนี่ย โหคราวนี้ละ อะไรมันก็ต้านไม่ไหว เพราะว่าเรารู้วิธีการที่มันใช้ชีวิตได้สอดคล้องกับหลักความเป็นจริง ได้สอดคล้องกับจักรวาล ได้สอดคล้องกับกฎแห่งความสำเร็จ เมื่อเราเข้าใจกฎเห็นกฎใช้กฎเป็น โอ้โห คราวนี้ละลองจินตนาการดูสิว่า แค่เรารู้ว่าเราปรารถนาอะไร เราจะรู้กระบวนการ แล้วเราจะทำตามกระบวนการนั้นได้อย่างไม่เคอะเขิน ความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นในชีวิตเราอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่รับชม ขอบคุณมากๆครับที่แชร์และแบ่งปันให้คนที่สนใจได้มา เรียนรู้ร่วมกันในชุมชนแห่งนี้ครับ เพจยกจิตยกใจยกชีวิตบายโค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ครับ